ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ต้มน้ำปลาแดกเหรอ
ฮะ
ต้มน้ำปลาแดก
ต้มน้ำปลาแดก
ปลาดุกต้มน้ำปลาแดก
ปลาดุกต้มน้ำปลาแดก ต้มน้ำปลาร้า
เออ
แต่ว่าสิเป็นคล้ายๆกับป่นต้ม
เออ
โอ้ ต้มป่น
เออ
เออ เว้าปิ้นบางนึงหั่นน่ะ
ก็จังว่านี่ตัว
บอสเหอเลยติ เออ สิเป็นฟีลคล้ายๆกับต้มป่น แต่ว่าเฮาสิเอามาเป็นโตเลย เฮาสิบ่เอาไปป่น เออ
คั่วเรียบร้อยแล้ว
นะ หลังจากน้ำเดือดแล้วใส่ปลาดุกลงไปครับ นี่ อ่ะ น้ำปลาแดกใส่เลยบอสบัด น้ำปลาร้าบ้านเฮานี่แหละครับ น้ำปลาร้าปรุงรสมาแล้ว
เบิ่งเลย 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 โอ้โห พอ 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 พอ
อย่าสั่น อย่าสั่น ใส่อีกจักหน่อยดิ
โอ้ มันแม่นบ่
ใส่อีก ใส่อีก ไม่เป็นไร มักเค็มอยู่แล้ว
รออีกประมาณ 10 นาที ปลาดุกสุก
อ่ะ 10 นาที
10 นาที
เจ้าบอส ส่ำปลาดุกบ่เนี่ย โอ้ ส่ำกันบ่กับปลาดุกอะ
บ่เดี๋ยว
บอสส่ำใดบัดน่ะ
ง่าย
ส่ำแขนนี่หว่า
เออ
ป๊าด
จังเป็นจังมื้อเนี่ย เอา รอประมาณจักนาที
10 ถึง 15 นาที
มา สุกแล้วบ่ตากล้องบัดน่ะ
โอ้ สุกแล้ว ถ่าต้องดู
สุกแล้วบ่บอส
สุกแล้วครับ
เออ ไฟก็จนมอด จักสุกบ่สุกแล้ว
มอดแล้ว
ข้าไปนั่งโซกันนะมึงนึงนะ เอา
เปื่อยๆ ได้
จังเป็นจัง เข่งเป็นเข่งเนาะบอสเนาะ มาเถอะแม่ครูบา ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกบ่บอสมื้อเนี่ย
แม่นครับ
ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกแบบเข่งๆ แม่นบ่ตากล้อง
แม่น แต่ว่าคือนี่มาลี้อยู่ป่าอยู่สวนนะไอ้
มันฮ้อนเด้
มื้อนี้นะบ่
เออ บรรยากาศมันฮ้อนเนาะ
แม่นครับ
นี่มาลี้อยู่ป่าอยู่สวนติ
ห้วย ฮู้ว่าฮ้อนอยู่กับฮ่ม เข้าฮ่มซะแล้วเนาะบอส
แม่นครับ
เออ มาพี่น้องมา เบิ่งดูมื้อเนี่ย
ฝีมือข่อยเด้พี่
เออ ฝีมือตากล้องมื้อเนี่ย ซิกบ่อยู่เด้
ซิกบ่อยู่ โอ้ ข่อยเอง
ซิกบ่อยู่
ข่อยกับซิกเนี่ยว่าเป็นข่อยแซ่บกว่าซิกผู้ที่ให้ที่ได้กินนะ
เออ ฝากฮอดซิกเลยก่อนนะ
เออ
คันคิดว่าซิกเฮ็ดแซ่บกว่า ก็ลองว่ามาเบิ่ง
ข่อยว่าบ่สู้
คันซิกได้เบิ่งคลิปนี้นะ
บ่สู้ข่อย
เออ
หลังกล้องนะพี่
ตากล้องก็บ่ยอมคือกัน
หลังกล้องอยู่บ้านน่ะ ใส่แต่ข่อยเฮ็ดเจ้าอะ
เบิ่งเบิ่ง เอ้ยพริก เออ ตากล้องก็บ่ยอมคือกันแม่นบ่
แม่นๆ ข่อยว่ามันข่อย
บอสก็ว่าบอสคือกันที่บัดน่ะ
เอ้า
บอสก็ว่าบอสเฮ็ดแซ่บคือกันเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเจ้ายอมหมู่บ่อ้าย
<laughs> อ้ายเฮ็ดบ่เป็นตัวน้อง
บ่
แต่ทอดไข่อ้ายก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าต้องเจียวไข่จั่งใด
เออ
เออ สิใส่ไข่ก่อนหรือใส่น้ำมันก่อนซินี่
ทอดไข่นี่เขาใส่แต่ซอสฝาเขียว เจ้าใส่ซอสหอยบ่ติอ้าย
ใส่บัด
เอ้า
ใส่ฮอดใจพุ้นล่ะ
โอ้ย ใส่อยู่แล้วนั่นน่ะพี่
เออ เอา มาพี่น้อง นี่แหละครับ เมนูบ้านๆ ถ่ายกินอันใด ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอันนั้นครับ สิบ่ได้ปรุงแต่งเนาะตากล้องเนาะ
แม่น
คือมื้อนี้กินหยังก็ถ่ายอันนั้นแหละครับ ลองมึงก่อนนะบอส
ครับ ลองนะ
ลองมึงดูเป็นจั่งใด ฝีมือเจ้าของอะ
เปื่อยๆ เลย
อร่อย
พอดีบ่อ้าย
คือมักแท้ อันไหนเค็มๆ เนี่ยเองวะ ตั้งแต่รู้จักนี่นะ อันนี้ไม่เค็มเลยนะ
หั่นน่ะบ่พี่ ก็จังว่านี่นะ
ถ้ารู้จักกินเกลือมาเนี่ย
โอ้ กินเกลือ
นี่ก็บ่เค็มตลอดไปเลย
โอ้ย น้องก็มันกินน้ำปลาเนาะ
มาพี่น้อง ใส่แบบเค่งๆ เบิ่งก่อนนะบอส
ครับ อยู่เท่านี้บ่บอส แซ่บหลายติ
ครับ หน่อยน้ำปลาแดกนี่น้อง บ่น้ำต้มเนี่ย
ครับ
<laughs> อ่ะ บอสเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่บาดน่ะ ว่าอันไปไสมามื้อวานเนี่ย คือได้ลางานบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟครับ
คือบุญบั้งไฟน่ะจะเป็นของตำบลเลยเนาะวันนั้น ตากล้อง
แม่น บุญใหญ่บ้านเฮาเนาะ เอาง่ายๆ ซะ เอิ้น
ของตำบลเฮา จะไปแห่กันทุกหมู่บ้าน
แม่น
แต่ว่าตากล้องไปพ้อบอสอยู่ไสก่อ
อยู่หน้าฮ้านเจ้า
เออ เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
โอ้ กำลังกันงอกงอก เอ้า เต้นตัวนี่ท่านเหรอวะ อันเขาขึ้นเพลงกันนะพี่
เพลงหยัง
เพลงขยี้ใจขึ้น
เออ
บอสก็เลยมัก ทีแรกก็นั่งอยู่ข้างโบสถ์พุ้นละ แล้ววันนี้เห็นเพลงนี้ขึ้นไปละ
ว่า
ข่อยหันไปอีกทางนึง งอกขึ้นมา อยู่หน้าฮ้านแล้วเจ้าไอ้
<laughs> เนาะ มักเนาะบอสเนาะ
เพลงมักกันเด้อ
วันนี้ตากล้องก็ลาไปบุญบั้งไฟ บัดนี้ไปตื่นกันเองบัดน่ะ
ตื่นเหรอ
ต่างคนต่างลี้กันไป บัดนี้ย้านพ้อกันว่าซั่น
เออ แต่ว่าซิกก็ไปนำกันได้
บ่
ซิกไปรอบแลงพี่
เออ ไปตื่นซิกอีก
เออ
ต่างคนต่างลี้กันไปอะ เออ ย้านพ้อกันนะ
เออ ไอ้ก็ถามว่า โอ้ ไปถ่ายคลิปบ่อ้าย อ้ายลางานแล้วน้อง เพิ่นเสียงยังไงอะ อัน
ซิกมาลาไปอันนี้เมื่อวานน่ะ ไปอัน
ปันนาบ่
อ่ะ สิเว้าเรื่องบอสให้ฟังเท่าที่ผมฮู้ครับ คือบอสนี่อยู่วัดมาโดนแล้วบ่ อ้ายถามแหน่บัด
ครับ
โดนแล้วแม่นบ่ อยู่กับพระอาจารย์
ครับ
ก็บ่แม่นว่านอนวัดเลยดอกครับ คือบ้านใกล้วัดเนาะ
ครับ
บ้านใกล้วัด วันนี้ผมไปเห็นพระอาจารย์เพิ่นถ่ายบอสลง ถ่ายลงอยู่เรื่อยอยู่เรื่อย เลยคุยกันกับตากล้อง คุยกันกับซิกเนาะ ตากล้อง
แม่น
ว่าเฮาเอาบอสมาสร้างสีสันเป็นหยังซั่นดอก สร้างสีสันให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งเป็นหยัง เลยติดต่อไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ว่าแกอยู่กับยายว่าซั่น แม่นบ่บอส
ครับ
เลยติดต่อเอามาเฮ็ดนำ ผมก็ให้เป็นเดือน เป็นเดือนท่อกันกับตากล้อง ท่อกันกับซิก บ่ได้ให้ต่ำกว่ากัน บ่ได้ให้สูงกว่ากันเนาะบอส
ครับ
เท่าที่ผมฮู้กะประมาณนี้นะครับ ประวัติบอส เดี๋ยวเฮาต้องเรียนรู้กันอีกโดนเนาะบอสเนาะ
ครับ
มา สุดท้าย คันบอสนี่ต้องเรียนรู้กันนี่ตากล้อง บ่เก่งเชียว
การสุดยอดอ่ะ
การเข่งนี่แหละ เดี๋ยวว่าต้องเอาเนี่ยออกก่อน
เอากลาง
เนี่ย เอากลางเนี่ย
ไหนบอสทำให้ดูหน่อย ทำยังไง
บอสต้องเรียนรู้กับ
บอสสิฮูดเลยพี่เจ้าพี่
โอ้ บอสก็ฮูดได้คือกันดิ บอสว่า พี่เด้ ดิ
โอ้ เอาดีได้น้องพาไปโรงพยาบาลได้พี่ ทำขาคอเบิ่งได้บ่นะ โอ้ ส่วนน้ำโกโก้เลยบ่นะ
บอดกับเข่งคือกันเดียว เอาหาหม่องสุดยอดเบิ่งกันนะ ฮะ สุดยอดเบิ่งกันนะ
สุดยอด
สุดยอดอีหลีครับ เดี๋ยวมื้อแลง 2 ทุ่มพี่น้องอยากเฮ็ดอีหยังแบบเก่งๆ ลองว่ามาเบิ่งครับ